นายกรัฐมนตรีหารือกับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเตรียมพร้อมก่อนทำงานจริง บอกเป็นรัฐบาลของประชาชน อย่าให้งบและเวลาเป็นอุปสรรค งานใดทำได้ก่อนต้องเร่งทำก่อน ย้ำดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจ่ายครั้งเดียว เจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลทำความสะอาดและตรวจความเรียบร้อยในห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า รวมถึงห้องที่จะใช้ประชุมครม.เตรียมความพร้อมรอรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใหม่เข้าทำงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าพบพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอคำแนะนำการทำงาน บอกผมเลือกตรงนี้ไม่ได้ ด้านพลอากาศเอกสุกำพลบอก เป็นครั้งแรกที่พลเรือนมาคุมกระทรวง นายวันชัยสอนสิริสวเตือนรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งหากเข้ามาโกงกินเท่ากับฆ่าตัวตาย มองรัฐมนตรีบางคนอาจไม่เหมาะสม แต่ผลงานจะลบข้อครหาได้ เตรียมขอความชัดเจนเงินดิจิทัล ที่มาสสร แก้รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่แค่แถลงแต่ไม่รับผิดชอบ นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ จี้ธนารักษ์กาฬสินธุ์ชี้แจงภาพคล้ายนายทุนเดินสายใช้สว่านเจาะแก่นไม้พะยูงตามโรงเรียน พร้อมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วรายงานให้ทราบโดยด่วน